สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาบำรุงหน้าก่อนการแต่งหน้ากันนะคะ ก็บำรุงด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็ลงผิวไปนะคะ แล้วก็ขึงนะคะ ลงผิวเสร็จก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นครีมบำรุง ตัวนี้ มีสาหร่ายแดงนะคะ แล้วก็สร้างคอลลาเจนนะคะ มีหลายตัวค่ะ แต่มีผสมสาหร่ายแดงสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้าเราด้วยนะคะ ก็ทำให้หน้าอุ้มน้ำชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ให้หน้าอ่อนวัยนะคะ ก็ลงผิวแล้วก็ตามด้วยตัวที่3นะคะ ก็เป็นBB นะคะ คุมมันกันเหงื่อนะคะ ผสมไข่ปลาคาเวียร์นะคะ ก็บำรุงเช่นกันนะคะ ตามด้วยตัวที่4นี้นะคะ เป็นครีมผสมรองพื้นนะคะ เป็นครีมบำรุงผสมรองพื้น กันน้ำคุมมันกันเหงื่อ SPF PA บวกบวกบวกนะคะ ก็ลงผิวแล้วเราก็มาแต่งหน้ากันเหมือนเดิมนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะแต่งหน้าให้เพื่อนๆชมนะคะ ทุกครั้งที่เราแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะ ใช้ทุกวันนะคะ ครีมบำรุง4ตัวนี้ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนพี่ตุ๊กตาจะใช้2ตัวนี้นะคะ แต่ ตอนแต่งหน้าก็ใช้ทั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วจะเป็นเช่นไรนะคะ ทาแป้งเสร็จแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ พี่ตุ๊กตาก็เขียนคิ้วนะคะ แต่ก่อนการ ที่จะแต่งหน้านะคะ ทุกครั้งนะคะ เราต้องบำรุงผิวหน้าด้วยค่ะนะคะ ด้วยครีมบำรุง4ตัวนี้นะคะ และก่อนนอนก็ใช้2ตัวนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะบำรุงหน้านะคะ หน้าก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ทาตานะคะ เขียนขอบตาค่ะ ทาอายไลเนอร์นะคะ แบบน้ำนะคะ ปัดมัสคาร่านะคะ ปัดลงแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ จะสังเกตว่าขนตาจะยาวขึ้นนะคะ ปัดแก้มนะคะ ด้วยสีชมพูส้มสีโอรสนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็มาทาปากกันนะคะ พี่ตุ๊กตาก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆชมนะคะ เนี่ยก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่ก่อนการแต่งหน้านะคะ ก่อนนอนพี่ตุ๊กตาจะใช้2ตัวนี้นะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ก่อนการแต่งหน้าก็ใช้2ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็เป็น4ตัวนะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กตาก็จะบำรุงหน้า แล้วก็จะ ทั้งเช้าเย็นนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ก่อนการแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก่อนการแต่งหน้าพี่ตุ๊กตาจะบำรุงหน้าหน้าก็จะอ่อนวัยนะคะ ชุ่มชื้นผิวหน้าอุ้มน้ำหน้าขาวกระจ่างใสอ่อนวัยไร้สิวฝ้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็ขอฝากไว้ก่อนนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย